ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนคลิปนี้มาดูที่ว่าผมเขียนสูตร เลขที่ไม่มาหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะ ก็ช่วงที่ผ่านมาถ้าว่าดับ มันก็อยู่นั้นเพื่อนนะถือว่าไม่มาก็ใช่นั้นเพื่อนนะ จะเลือกยังไงจะเรียกว่าดับหรือเลขยังไม่มาก็ได้นั้นเพื่อนนะ ไม่มาหน่วยล่างแล้วก็ บวก3ไม่มาแต้ม2ตัวล่างด้วยนะเพื่อนนะ เพื่อนคอยดูนั้นเพื่อนนะเดี๋ยวผมอธิบายตอนเห็นตัวเลข อีกทีหนึ่งว่า ถ้ามันเป็นลักษณะนี้นั้นเพื่อนนะ งวดหน้านี้ งวดหน้าที่จะถึงนี้นั้นเพื่อนนะผมว่า ถ้าสูตรเดินแบบนี้ มีสิทธิ์ที่จะได้ตัวเดียวนั้นเพื่อนนะชุดเดียว2ตัวล่างนะตัวเดียวคงไม่มานั้นเพื่อนนะ มันคงจะมา2ตัวเลขล่าง ตัวเดียวมันคงไม่มา คงจะได้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ดูเลขตัวเดียวนั้นเพื่อนนะไม่มาหน่วยล่างแล้วก็บวก3แต้มดับ2ตัวล่าง ก็ไม่มานั้นเพื่อนนะ เลขตัวเดียวทำได้2อย่างนั้นเพื่อนนะ เก็บอันนี้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวปิ้ว มันจะพัดปิ้ว งวดแรกนี่ที่ผมเอามาตำแหน่งมาบวกกันนั้นเพื่อนนะ7 7บวกเป็น6 6บวก8ได้4 4บวก7ได้1 1บวกเป็น8 8บวก8นั้นเพื่อนนะ8บวก8ได้6ได้6นั้นเพื่อนนะ8บวก8ได้6ตำแหน่งแรกได้เลข8 8มาบวก8ได้6นั้นเพื่อนนะ ยังไม่มาหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะยังไม่มาหลักหน่วย แล้วก็ บวก3บวก3เป็นแต้มดับล่างนั้นเพื่อนนะ บวก3ตัวนี้ไปบวก3เพราะผมเขียนไว้ฝั่งนี้ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เห็นนั้นเพื่อนนะเพราะมันข้ามสูตร หลักหน่วยสูตรนี้อีกทีหนึ่ง ก็เลยมันเขียนคล่อมกันก็เลยไม่ได้ถ่ายว่าเป็นแต้มดับนั้นเพื่อนนะ บวก3นั่นเพื่อนนะ6บวก3เป็น9แต่ติดแต้มดับนั่นเพื่อนนะ ติดแต้มดับ งวดแรกได้เลข6นั่นเพื่อนนะได้8มาบวก8เป็น6ไม่มาหน่วยนั้นเพื่อนนะงวดถัดมา <coughs> บวกกันได้เลข2บวกกันได้เลข2 2 2 2บวก3เป็น5เลขหน่วย ไม่มา2บวก3เป็น5แต้มดับของเราแต้ม0นั่นเพื่อนนะ ไอ้แต้มเด่นของเราแต้ม0แต้มดับของเราแต้ม5มางวดถัดมาบวกได้5ไม่มาหน่วยนั้นเพื่อนนะไม่มาหน่วยล่าง บวก3เป็น8ดับแต้ม8นั่นเพื่อนนะดับแต้ม8ดับแต้ม8ตำแหน่งแต้มบวกกันได้แต้ม0งวดถัดมา ทำได้เลข7ไม่มาหน่วย7ไปบวก3ได้0แต้มดับของเรา แต้มดับของเราแต้ม0แต้มเด่น9บวกกับ4บวกกันในแต้ม3ผ่านนั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมา0เราบวกมาได้เลข3บวกได้เลข0เลข0หลักหน่วยของเรามา7 3 0บวก3ได้3แต้ม0ผ่านนั้นเพื่อนนะ แต้มดับก็ผ่าน แต้มดับก็ผ่านแต่ผมไม่ได้เขียนลงใส่ช่องว่างตรงนี้ว่าผมเขียนฝั่งเลย อีกสูตรหนึ่งมา มางวดถัดมา เราทำได้เลข2ดับหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะ2บวก3เป็น5เลขล่างเราออกแต้ม4นั้นเพื่อนนะ9กับ5บวกกันแต้ม4อันนี้บวกกันแต้ม5ผ่านนั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมา งวดถัดมา ตำแหน่งเราทำได้เลข9 9บวก3เป็น2 9ไม่มาหน่วย9บวก3เป็น2แต้ม2ตัวล่างบวกกันในแต้ม0แต้มเด่นแต้มดับของเราแต้ม2ผ่าน มางวดถัดมานั้นเพื่อนนะ งวดถัดมา ดับหน่วยล่างของเราดับ0ดับ0ออก2ผ่านนั้นเพื่อนนะดับผ่าน แต้มดับล่างอีกทีหนึ่งบวก3 0บวก3ได้3แต้ม2ตัวนี้บวกกันในแต้ม5ผ่าน มางวดถัดมา เราทำดับได้2ทำดับได้2พอดับเราก็ผ่าน2บวก3เป็น5อันนี้แต้ม1เลขล่าง2ตัวนี้บวกกันในแต้ม1ผ่านนั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมาตำแหน่งเราทำได้เลข2ออก1ดับหน่วยล่างเรา ผ่าน3 2บวก3เป็น5แต้มของเราได้แต้ม7ผ่านนั้นเพื่อนนะ5ผ่านไป2แต้ม มางวดถัดมาสูตรเราทำได้เลข2ออก1ออก2 1 2ไปบวก3 2บวก3เป็น5แต้มของเราได้แต้ม3ผ่าน อ่ะมางวดถัดมา งวดถัดมาสูตรดับ หลักหน่วยของเราทำได้เลข5ออก5 1นั้นเพื่อนนะออก5 1มาหลัก10แต่หลักหน่วยไม่มา5ไปบวก3ได้8แต้มดับของเราแต้ม8แต้มเด่นของเรา เลข2ตัวในบวกกันในแต้ม6แต้มดับแต้ม8ผ่าน อ่ะมางวดถัดมา งวดถัดมาสูตรเราทำได้เลข1ทำได้เลข1เลข3มาหลักหน่วยผ่าน ไม่มาหน่วยผ่าน1บวก3เป็น4แต้ม2ตัวล่างแต้ม5ผ่าน งวดถัดมาสูตรเราทำได้เลข9ทำเลข9 9ไม่มาหน่วย9ไม่มาหน่วยล่าง9บวก3ได้2แต้มเด่นเลขเด่น แต้ม6ผ่านนั้นเพื่อนนะผ่านไป2อย่าง มางวดถัดมาสูตรเราทำได้เลข1ทำได้เลข1ผลออก50ผ่านเลขดับพันผ่าน1บวก3เป็น4แต้ม2ตัวล่างแต้ม5แต่แต้มดับของเราแต้ม4ผ่าน มางวดถัดมา <coughs> มางวดถัดมาสูตรเราทำได้เลข5สูตรเราทำได้เลข5เลขออก5 4ผ่าน ไม่มาหน่วย ไม่มาหน่วย5ไปบวก3ได้8แต้มของเรา2ตัวในบวกกันในแต้ม9ผิดกันแต้มเดียว แต้ม8ไม่มา มาแต้ม9อ่ะมางวดถัดมา สูตรเราทำได้เลข0ออก3 2ผ่าน ไม่มาหน่วยผ่าน0บวก3ได้3แต้ม2ตัวบวกกันในแต้ม5ผ่าน เลื่อนไวไป เลื่อนไวไปเหลืองวดนี้ ทำได้เลข7นั่นเพื่อนนะมา6มา6ผ่าน ดับผ่านนั้นเพื่อนนะ แล้วก็7บวก3ได้0แต้ม2ตัวในบวกกันในแต้ม9ผ่านนั้นเพื่อนนะ อ่ะมางวดถัดมา สูตรเราทำได้เลข6สูตรทำได้เลข6เลขออก8 5ดับผ่านนั้นเพื่อนนะไม่มาหน่วย6บวก3เป็น9ไม่มานั้นเพื่อนนะ9ไม่มาอันนี้ติดแต้ม3 8กับ5บวกกันเป็น3อ่ะ มาหวดถัดมา ติดอะไรไม่ไป งวดถัดมาตรงเลข4นี้ เลข4นี้ไหม อ่ะมาตรงเลข4เนี่ยเพื่อน เลขออก0 0 6นั่นเพื่อนนะ06ดับของเราผ่านนั้นเพื่อนนะดับผ่าน สูตรดับผ่าน4ไปบวก3เป็น7แต้มนี้แต้ม6นั่นเพื่อนนะ เลข0กับเลข6บวกกันในแต้ม6แต่ตัวดับของเราเอา4ไปบวก3เป็น7ดับ แต้ม อ่ะงวดถัดมา งวดถัดมาเลข8เลข8สูตรเราทำได้เลข8 8ไม่มาหน่วย8ไม่มาหน่วยนั่นเพื่อนนะเลื่อนไวไปมันตัวใหญ่มันเลยเลื่อนไวแล้วก็ไม่ค่อยเลื่อนด้วยที่นี่ก็นี่กัน8บวก3ได้1เลข2ตัวบวกกันในแต้ม5แต้ม1ดับไม่ ผ่านทั้งสองอย่างเพื่อนมางวดถัดมา4สูตรเราทำได้4 4 4บวก3เป็น7 2ตัวบวกกันในแต้ม2ผ่านทั้งสองอย่าง อ่ะงวดถัดมา ได้7สูตรเราทำได้7 7ไม่มาหน่วย7ไม่มาหน่วย7บวก3เป็น0เลขออก6นั่นเพื่อนนะ06แต้ม6ผ่าน งวดถัดมา เลข3นั่นเพื่อนเนี่ย เลข3เนี่ยเลข3งวดนี้เลข3ทำเขียนเป็นแบบนี้ เลข3 3ไม่มาหน่วย3ไม่มาหน่วย3ไม่มาหน่วย3บวก3บวก3เป็น6แต้ม0 แต้ม0มางวดถัดมา ตำแหน่งเราบวกได้เลข5 5ผลออก2 6นั่นเพื่อนนะพลาดแต้มเดียว พลาดแต้มเดียวของเราผ่าน 5ไปบวก3เป็น8บวก3เป็น8บวก3เป็น8ผิดงวดนี้ ผิด1งวด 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 อ่ะมางวดถัดมา2บวก6เป็น8ผิด1งวด อ่ะผมก็เพิ่งเห็น ถ่ายความจริง สูตรเราทำได้เลข7สูตรได้ทำได้เลข7 <coughs> สูตรทำได้เลข7 7ไม่มาหน่วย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 7บวก3เป็น0แต้มของเราได้แต้ม5เลขเด่นบวกกัน อ่ะ มางวดถัดมา งวดถัดมา <coughs> งวดถัดมางวดนี้ป่ะ สูตรเราทำได้เลข8 8บวก3ได้1หลักหน่วยของเราเลข3 8บวก3ได้1อันนี้บวกกันในแต้ม9ผ่าน ผิด1งวดเพื่อน จะพอแต้ม อ่ะมางวดถัดมา สูตรเราทำได้เลข9งวดที่ผ่านมา9บวก3เป็น2 9ไม่มาหน่วย9บวก3เป็น2ติดแต้มดับ2งวดนี้ <coughs> เฮ้ยยิ่งพูดยิ่งคันคอ อ่ะสูตรเราทำได้เลข6นั่นเพื่อนนะ เลข6เนี่ยยังไม่มาหน่วยนั้นเพื่อนนะเลข6ยังไม่มาหน่วย งวดนี้ผ่านมาทำได้เลข9งวดนี้ทำได้เลข6สูตรได้ทำได้เลข6ยังไม่เคยมาหน่วย25 26 27 28 29งวดนี้29งวด งวดหน้างวดที่30ผมเขียนงวด30ไว้ข้างล่างแล้ว เขียนกัน ห่างกัน5งวด5งวดนั้นเพื่อนนะ ห่างกัน5งวดอันนี้25 25อันนี้30 30งวดหน้านั้นเพื่อนนะผมเขียนเลยงวดไปแล้ว เลข6ไม่มาหน่วยนั้นเพื่อนนะ บวก3เป็น9แต้มดับ9แต้มดับ9ผิด1งวดสูตรนี้ ผิด1งวดสูตรนี้9แต้ม9บวกกันได้แต้ม9ว่าแต้มดับ2ตัวล่างของผมแต้ม9นี่ สูตรนี้ดับผิด1งวดแล้วอีกสูตรหนึ่งของผม ดับ2ตัวดับ8กับ9เพราะฉะนั้น9ไม่น่าเล่น สูตรนี้ผิด1งวดอีกสูตรหนึ่งยังไม่ผิดผมยังไม่ถ่าย ผมจำได้ ผมยังไม่ถ่าย ผมมาเห็นเลขที่ไม่มาหน่วย ผมมาเห็นสูตรที่ผมเขียนไม่มาหน่วยเปิดดูเสร็จแล้วยังก็เลยถ่ายเห็นเพื่อนไป เพื่อนไปเห็นเลขเด่น ว่าผมเขียนให้สมาชิกไปผมเขียนเป็นตัวกันด้วยนั้นเพื่อนนะตัวนี้ ผมเขียนเป็นตัวกันด้วยหลักหน่วยเลข6นี่เอาเป็นตัวกันมันเข้าแต้ม เสร็จแล้ว ถ้าสูตรนี้มาถ่ายออกอย่างนี้ผมเมื่อกี้นี้โทรไปหาทาง ผู้กำกับหนังน้องจอกแกไม่รับสายนั้นเพื่อนนะ แกน่าจะติดธุระอยู่แกไปไหน ติดธุระ <coughs> แกไม่รับสาย เดี๋ยวแกก็โทรมาแสดงว่าช่วงที่ผมโทรไปแกหยิ่งแกไม่รับสายนั้นเพื่อนนะ แสดงว่าแกหยิ่งแกไม่รับสายแกเดี๋ยวแกก็โทรมาทุกวันเป็นอย่างนี้โทรหากันตลอดผมได้สูตรดีๆผมก็โทรหาท่าน ท่านก็โทรกลับมาหาผมผมไม่รับสายวันถัดมาก็โทรหากันอีกเนี่ยเพื่อนนะ ปรึกษากันทุก นี่เลขมาบอกจับ2ตัวล่างส่งให้กัน ไม่กี่วันผมก็ส่งให้แล้วเพื่อน <coughs> แล้วก็ทางเพชรบูรณ์ ที่ว่าคนโทรหากันบ่อยๆนี่ก็จะได้เลขไวนั้นเพื่อนนะ คนที่ไม่โทรหาก็จะได้ใกล้ๆวันหวยออกนั้นเพื่อนนะ ยิ่งคนฟังใน YouTube ก็จะเห็นตอนผมถ่ายนั้นเพื่อนนะ คนที่กลัวเสียเงิน ก็จะเห็นตอนถ่ายเพราะผมไม่ถ่ายผมไม่โหลดออกเพื่อนก็ไม่เห็นนั้นเพื่อนนะไม่เหมือนคนที่ว่าเข้ามาคุยกัน คนเข้ามาคุยกันถึงจะเห็น บางทีผมยังไม่ถ่ายผมส่งออกแล้วนั้นเพื่อนนะผมเขียนเลขแล้วผมก็ส่งออกให้เลย อ่ะ เลข6ไม่มาหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะ แล้วก็บวก3เป็น9ติดแต้มดับ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้เพื่อน8 9ติดแต้มดับนั้นเพื่อนนะ8 9ติดแต้มดับใครเลขคนไหนบวกได้8ได้9 9ดับ2สูตรสูตรนี้ผิด1งวด สูตรนี้ผิด1งวด5บวก3เป็น8ผมก็เพิ่งเห็นด้วยกันนั้นเพื่อนนะ5บวก3เป็น8 5บวก3เป็น8ผิด1งวด ในจำนวน1ปี อันนี้มันงวดที่25ผิดหนึ่งงวดเลขตัวเดียวผิดหนึ่งงวดผมก็เพิ่งเห็นด้วยกันตอนแรกผมก็ยังไม่ได้นี่พอผมเห็นเลขแล้วมันไม่มาหน่วยผมก็เลย นี่ว่าสูตรนี่ผมก็เขียนเลข8อยู่ฝั่งนี้เลยสูตรหลักหน่วยมา หลักหน่วยล่างมาอ่ะ เท่ากับว่า <coughs> บวก3ดับหน่วยล่าง บวก3เป็น9 6บวก3เป็น9เป็นแต้มดับล่างนั้นเพื่อนนะสองสูตรเฉพาะเลข9เลข8อีกตัวหนึ่งสูตรนั้นจะดับสองตัวสูตรนี้ดับ1ตัวผิด1งวดสูตรนั้น เดินยาวกว่านี้ยังไม่ผิด8กับ9ติดแต้มดับ ล่างอ่ะ ฟังอธิบายนั้นเพื่อนนะผมไม่ได้เขียนนั้นเพื่อนนะ ผมไม่ได้เขียนผมเขียนแค่6ไม่มาหน่วย6ไปบวก6บวก3เป็น9สูตรนี้แต่ว่าสูตรนี้สูตรเดียว อีกสูตรหนึ่ง8กับ9ดับ2ตัวล่างดับแต้ม2ตัวล่าง8กับ9สูตรนี้ดับ9อย่างเดียวผิด1งวดสูตรนั้นยังไม่เคยผิดอ่ะเก็บ แค่นี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ